นับแต่อรุณรุ่งแห่งอารยธรรมจวบจนวันนี้ มนุษยชาติรุ่นแล้วรุ่นเล่าเฝ้ามองท้องฟ้าตามหาความรู้จากเอกภพ ส่งต่อกันมาตลอดสายธารแห่งกาลเวลาเพื่อตอบคำถามพื้นฐานที่สุดและสำคัญที่สุดทั้งหลาย
วิทยาศาสตร์นี่จริงๆก็คือเป็นเรื่องของความรู้ที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ในส่วนที่เรียกว่าดาราศาสตร์นี่คือความรู้ของเราที่เกี่ยวกับเอกภพ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องศึกษาในสิ่งที่มันมากกว่าโลกนะครับ ทุกคนก็ตั้งคำถามอยู่เสมอตั้งแต่อดีตว่า เราอยู่โดดเดี่ยวบนโลกใบนี้จริงหรือเปล่า และมันยังมีชีวิตที่มีเทคโนโลยีอย่างที่เรามีอยู่ในปัจจุบันนี้อยู่ที่อื่นอีกไหมนะครับ เพราะฉะนั้นดาราศาสตร์จะเป็นการศึกษาที่ให้คำตอบที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ได้นะครับ
ดาราศาสตร์นั้นเป็นโจทย์ยากท้าทายพลังความคิดและจินตนาการของเรา แต่โจทย์ยากจะสร้างคนเก่งซึ่งเป็นทรัพยากรอันมีค่า นำพาประเทศไทยสู่อนาคต
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือต้องพัฒนาคน เพราะฉะนั้นการที่เราสร้างบุคลากรโดยอาศัยวิทยาศาสตร์ขั้นสูงเนี่ยก็จริงๆก็เป็นแนวทางเดียวกับที่ประเทศอื่นๆใช้ได้ผลนะครับ
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตลอดทศวรรษแรกที่ผ่านไปดาราศาสตร์ไทยเติบโตก้าวกระโดดในหลายมิติ ทั้งโครงสร้างพื้นฐาน บุคลากร งานวิจัย และการเผยแพร่ดาราศาสตร์สู่ประชาชน
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน จะทำให้ดาราศาสตร์ของประเทศเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้า ทั้งทางด้านของการพัฒนากำลังคน การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และการพัฒนาทางด้านวิชาการต่อไป
อีกแรงหนุนเนื่องอันสำคัญยิ่งของดาราศาสตร์ไทย คือพระมหากรุณาธิคุณในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเจ้าฟ้านักดาราศาสตร์ผู้ทรงใฝ่พระราชหฤทัยในดาราศาสตร์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ตราบจนปัจจุบัน
ตามที่ได้มีโอกาสถวายงานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในช่วง สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยทรงทำให้เห็นถึงความสำคัญของดาราศาสตร์ที่เป็นวิทยาศาสตร์พื้นฐานเนี่ยต่อการพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีของประเทศเรา แล้วก็ในเรื่องของความร่วมมือระหว่างประเทศทำให้เกิดโครงการขนาดใหญ่ในการพัฒนาทางด้านดาราศาสตร์ของประเทศไทยของเราทั้งในปัจจุบันแล้วก็ที่เราจะมีต่อไปในอนาคตด้วย
สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนมุ่งขับเคลื่อนดาราศาสตร์ไทยให้ก้าวหน้า เริ่มจากโครงสร้างพื้นฐานดาราศาสตร์ณหอดูดาวแห่งชาติที่จะเป็นแหล่งรวบรวมเรียนรู้และวิจัยองค์ความรู้ดาราศาสตร์เพื่อประโยชน์มหาชน เครือข่ายหอดูดาวสำหรับประชาชน ห้า แห่งทั่วประเทศ ปัจจุบันเปิดบริการแล้ว สาม แห่ง ได้แก่ หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดรอบพระชนมพรรษา นครราชสีมา ฉะเชิงเทรา สงขลา และโครงการในอนาคตได้แก่ขอนแก่น และพิษณุโลก อุทยานดาราศาสตร์สิรินธร คือศูนย์กลางพัฒนาดาราศาสตร์ไทย ทางด้านงานวิจัย พัฒนา และเสริมศักยภาพบุคลากร มีห้องปฏิบัติการขั้นสูง อันเป็นแหล่งฟูมฟักความรู้ใหม่ๆ สร้างงานวิจัยมาตรฐานโลก ได้รับเลือกให้เป็นศูนย์ฝึกอบรมดาราศาสตร์นานาชาติภายใต้ยูเนสโกแห่งแรกของโลก และล่าสุด หอสังเกตการดาราศาสตร์วิทยุแห่งชาติ เสริมทัพดาราศาสตร์ไทย และประกาศศักดิ์ศรีเชียงใหม่ ในฐานะนครหลวงแห่งดาราศาสตร์อาเซียน ทั้งยังมีโครงข่ายกล้องโทรทัศน์ทั่วโลก ได้แก่ จีน ชิลี อเมริกา และออสเตรเลีย สนับสนุนงานวิจัยไทยและนานาประเทศ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน ยังทำหน้าที่เผยแพร่ดาราศาสตร์สู่ประชาชน ผ่านกิจกรรมสังเกตการณ์ งานเสวนา และการอบรมต่างๆ สร้างแรงบันดาลใจแก่ครู นักเรียน เยาวชน นักดาราศาสตร์สมัครเล่นและประชาชนทั่วไป
เราคาดหวังก็คือเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีด้วยองค์กรเองทำให้ บุคลากรของสถาบันไม่ว่าจะเป็นวิศวกรเป็นช่างเทคนิคเนี่ยได้มีโอกาสในการพัฒนา ศักยภาพของตัวเองแล้วก็สร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ๆออกมา
นอกจากจะสร้างโครงสร้างพื้นฐาน และยังหมายรวมถึงการพัฒนาบุคลากรอีกด้วย อุปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นก็อาจต่อยอดไปสู่วงการอื่นๆได้ต่อไป ทั้งหมดนี้คือความมุ่งมั่นของเราที่จะสร้างอนาคตประเทศไทย ด้วยความรู้และเทคโนโลยีจากดาราศาสตร์ สร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยมีใจรักวิทยาศาสตร์ และจับมือวงการดาราศาสตร์ทั่วโลก พัฒนาความรู้ของมนุษยชาติร่วมกัน ต่อยอดภูมิปัญญาที่สั่งสมมานับพันปี เพื่อวันข้างหน้าของเราทุกคน